นี่นะครับ สวิตช์แอร์ตัวนี้ นะครับ มันโดนไม่ได้นะครับอย่างนี้มันจะมันจะพังแล้ว นะครับ ของอาการออกมาก็คือเอ่อมันจะเกิดเกิด spark นะ แล้วเราก็จะ มันข้างในข้างในมันจะเป็นตัวสวิตช์มันจะร้อน พอว่าพอเวลามันร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหม้พอไหม้แล้วเนี่ยทีนี้เราได้กลิ่นไหม้แล้วเราจะไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับ นี่นะ มันจะปัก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 นะฮะติดดับดับนะครับ อันนี้ควรจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะลองทำดูทำเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอ่อเริ่มแรกเลยเราก็ รื้อหน้าปัดวิทยุออกก่อนนะครับดึงขึ้นมาเฉยๆนะมันมันเป็นคลิป นะนี่ฮะเป็นคลิปเล็กๆนะครับ นะครับนี่นะฮะ มันเป็นคลิปค่อยๆดึงเบาๆนะฮะไม่ต้องไม่ต้องรุนแรง นะครับต่อไปก็จะเป็นเก๊ะ เก๊ะตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็เป็นถุงเกียร์นะครับมันจะเป็นกิ๊บลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นกิ๊บ พอเราดึงออกมาเสร็จปุ๊บ พอเราดึงออกมาเสร็จปุ๊บ ใช่ไหมฮะ ติดตรงไหนทำตรงนั้นใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับ อันดับแรกเลยนะเราก็ถอดเก๊ะ นะเก๊ะตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะฮะดึงเบาๆนะฮะดึงเบาๆมันเป็นกิ๊บพลาสติกเบาๆ ไม่ต้องรุนแรงอ่า โอเคนะ นะครับแล้วคราวนี้ไปหาเนี่ย นะ ลักษณะกิ๊บเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นคล้ายๆลูกหมากนะครับ นี่นะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ อ่ะเอาไปเก็บไว้ก่อนนะครับ ลำดับต่อไปก็ ถึงเกียร์ นะครับเหมือนกันฮะดึงได้เลย นะ ดึงออกมาได้เลยนะฮะไม่ต้องแต่เบาๆหน่อยไม่ต้องรุนแรงนะครับ เนี่ยดึงได้เลยนะครับ นะแล้วก็เอาออกนะครับเอาไปเก็บไว้ดีๆ นะครับ นะครับ ลักษณะกิ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็แกะชิ้นนี้นะครับเหมือนกันนะมันจะเป็นกิ๊บเป็นเป็นกิ๊บเป็นร่องแบบนี้นะครับ ค่อยๆดึงนะดึงเบาๆนะ ไม่ต้องรุนแรงนะค่อยๆดึงก็หลุดแล้วนะครับ นี่นะครับ ติดตัวนี้ นะครับดึงออกได้เลยนะครับ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรุนแรงนะครับค่อยๆ มันก็จะเหลืออยู่ในรูปแบบนี้นะครับเพราะว่านี้เขาเขาจะเป็นร่องเสียบ นะมันจะเป็นร่องเสียบ นะครับ ทีนี้เราก็มาชิ้นส่วนสำคัญ นะครับก็คือตัวสวิตช์นะครับ นะอันนี้เราเราดึงได้เลยนะ <laughs> อันนี้เรายังไม่ทันยังไม่ทันแกะเลยนะครับกิ๊บใส่ไม่เข้านะครับเห็นไหมครับ นะดึงได้เลยนะครับดึงเบาๆ นะเท่านี้เอง นะ ลักษณะนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับนะ นี่นะครับสวิตช์ตัวที่เราบอกนะครับก็คือมันจะเป็นกิ๊บล็อกนะกดกดลงไปแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะ น็อตข้างซ้าย นะครับ น็อตข้างขวา นะครับ นะ อะไหล่เราได้มาแล้วนะครับอะไหล่ก็คือตัวนี้นะครับเป็นของแท้นะ นะครับทำไมญี่ปุ่นเรียก heater control ก็ไม่เศร้าไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ ของญี่ปุ่นนะครับของแท้นะครับอันนี้ สวิตช์โตต้าแท้ อ่ะ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือของแท้พยายามใช้ของแท้ครับอย่าไปใช้ของเลียนแบบนะเพราะว่าของแท้มันยังหาได้ นะครับที่ผมบอกว่ามันไหม้ก็คือไหม้จากจุดนี้นะฮะ นะสะบานไฟตรงนี้มันร้อนร้อนมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมันมันจะมีน็อตสองตัวฮะหนึ่ง สองนะครับมีน็อตอยู่สองจุดนะครับ เดี๋ยวเราลื้อตัวนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลื้อออกมาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเห็นตู้ข้างในนะครับ อันนี้เป็นรูปเก๊ะนะฮะเดี๋ยวสงสัยต้องหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะครับเวลาที่เราจะประกอบ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ อ่ะ แกะแกะปลั๊กก่อนนะครับปลั๊กอยู่นี่ฮะปลั๊กสีดำ นะครับค่อยๆแกะไม่ต้องรีบนะครับ อ่ะ ไหนๆก็แกะออกมาแล้วเราก็สำรวจความเสียหายนิดนึงว่ามันมีรอยไหม้ไหม สภาพดีนะครับไม่ไหม้อ่ะไหนลองเสียบดู นะ เราเสียบตัวใหม่เข้าไปดูก่อนนะครับลองดูก่อน นะเป๊ะนะครับ อ่าใช้งานปกติแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือมันจะเป็นน็อตสองตัวนะครับอ่ะ เห็นไหมฮะ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะหลุดมาแล้วอ่ะตัวที่สองอ่ะแกะตัวที่สอง ครับค่อยๆดึงออกมานะครับค่อยๆดึงออกมา หลังหลังจากที่เราถอดน็อตนะครับก็ออกมาแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วทีนี้มันจะติด นะของเอ่อตัวเทอร์โมตัวนี้นะครับ เอ่อตัวปิดเปิดช่องลมตรงนี้นะใส่สลิง นะครับเขาก็จะมีกิ๊บอยู่สองตัว นะครับข้างซ้าย นะข้างขวา ค่อยๆงัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวสไลด์ออก นี่นะครับ พอเราแกะปุ๊บมันก็จะสไลด์ออกมาได้เลย นะครับ นะครับ เอ่อเขาจะมีนะฮะมีร่องลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหม นะครับ เวลาเราประกอบนะฮะก็คือคือใส่แบบนี้นะครับ นะใส่สองข้างให้ตรงก่อนนะครับข้างล่าง ข้างบน แล้วเราก็กดสไลด์เข้าไปนะครับ นะแค่นี้เองฮะ ตรงรอยหมดแล้วนะครับ อ่าก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเราก็เสียบเสียบปลั๊กสวิตช์กลับกลับเข้าไปนะครับ นะครับ ปลั๊กปลั๊กไอ อ่ะทีนี้เรา ทดสอบก่อนนะครับ ทดสอบก่อนนะครับ ทดสอบแล้วเดี๋ยวเราค่อย เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็สปีดได้กลับคืนมาเรียบร้อยทีนี้เวลาประกอบนะฮะนี่ฮะอันนี้มันมีร่องรอยนะครับผมไม่มั่นใจว่าจากที่ไหนนะ ค่อยๆค่อยๆนะฮะให้ให้เขาเข้ารูปทั้งหมดก่อนนะเนี่ยมันจะเป็นร่องสี่เหลี่ยมแค่นั้นแล้วก็กดเข้าไปเบาๆนะครับไม่ต้องรุนแรง นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ นะทีนี้เราก็ไล่ประกอบนะ อันไหน อันไหนถอดที่หลังเราใส่ก่อนนะครับอันไหนถอดก่อนเราใส่ที่หลังนะครับ อ่ะทีนี้ ช่วงถุงเกียร์นะครับอันนี้อ่าถุงครอบเกียร์นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าตบรุนแรงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะไม่เข้าไม่ต้องรุนแรงใจเย็นๆอ๋ออันนี้มันเป็นสองชิ้นนะเดี๋ยวเราถอดชิ้นนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็เราใส่ชิ้นบนก่อนแล้วก็ค่อยตบชิ้นล่าง นะครับนี่นะค่อยๆไม่ต้องรีบนะเอาให้ให้ให้ใส่ได้ เดี๋ยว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 ทางนี้ไม่เข้าทางนี้ไม่เข้า อ่า เดี๋ยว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 ตีข้างล่างไม่เข้า ตรงนี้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 เข้าไหม อ่าไหนกดกด โอเค อ่ะทีนี้ชิ้นชิ้นต่อไปชิ้นเล็กอ่าชิ้นเล็กเมื่อกี้ เดี๋ยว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 อันนี้ซ้อนในซ้อนในโอเค อ่า เรียบร้อยนะเข้าเข้าตามตำแหน่งโอเคเรียบร้อย เอาถุงเกียร์มาถุงเกียร์ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็ไล่วิทยุกลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง
เก้าพัน
ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีเปลี่ยนสวิตช์ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ